เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง รวมไปถึงชุดเฉพาะกิจกรมการจัดหางาน จัดระเบียบตรวจการใช้แรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ เพื่อเป็นการป้องปรามการค้ามนุษย์ค่ะ พลตรีไสว พลการผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ประจำพื้นที่จังหวัดพิจิตรพร้อมกำลังพลสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองจังหวัดพิจิตรและชุดเฉพาะกิจของกรมการจัดหางานออกสุ่มตรวจและจัดระเบียบสถานประกอบการที่มีการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงาน หลังจากรัฐบาลมีนโยบายป้องปรามไม่ให้มีการค้ามนุษย์เพื่อสร้างความมั่นใจต่อนานาชาติและกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจากการเข้าสุ่มตรวจสถานประกอบการในเขตอำเภอเมืองพิจิตรพบว่ามีนายจ้างชาวไทยว่าจ้างแรงงานต่างด้าวให้ทำงานภายในสถานประกอบการทั้งโรงสีข้าวสวนผลไม้จากการเข้าตรวจสอบใบอนุญาตการเดินทางเข้าเมืองและใบอนุญาตขึ้นทะเบียนทำงานกับกรมการจัดหางานไม่พบว่ามีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายนอกจากนี้ยังได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายของแรงงานต่างด้าวซึ่งก็ไม่พบว่ามีการใช้สารเสพติดระหว่างการทำงานเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายการใช้แรงงานต่างด้าวอย่างเคร่งครัดและไม่ให้มีการค้ามนุษย์หรือใช้แรงงานต่างด้าวอย่างทารุณโดยเด็ดขาดค่ะ